สวัสดีครับพบกับช่องชีวิตของคุยอีกแล้วนะฮะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า PUBG EP 3 หรือ 4จำไม่ได้แล้วโอ้โห แล้วเราก็มาอยู่กับคู่หูของเราคนเดิมตักพัด
สวัสดีครับทุกคนผมพอดครับ
หูยไปลุยแล้วดิ
ไป
<laughs>
เอาเฮ้ยเจอห้องเลยอะ
เฮ้ยเจอห้องเลยอะ
เดี๋ยวก่อน
มาแล้วอย่างนี้ที่หนึ่งแน่ อย่างนี้ที่หนึ่งแน่น้องพอดเอ้ย
มีแววแววมีแวว
มีแววว่ะเฮ้ย เอาจริงว่ะเฮ้ย ติดคำว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาจากน้องพอดแล้วนี่
<chuckles> มารอบนี้เอาจริงบอกไว้ก่อน
คำว่าเอาจริงไม่มีอยู่จริง
ไม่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 อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงมันมีจริงแล้วพี่
ก็คือแบบจริงจริงจังเกมมิ่งใช่ปะ โอเค
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้มีจริงแล้วตอนนี้มีจริงแล้ว
เอ้ยได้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 เอ้ยอี อีไปท่านเดี๋ยวเราตัดเข้าไปอยู่ในเกมกันดิ้นเลยไปวิว เอ้ยก็ตัดเข้าไปอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้ววันนี้ เรามีแผนอะไรวะน้องบอสลงๆเหมือนเดิม
โอ้ มันตรงคอนเซ็ปต์เดิมบอกไว้ก่อน
ไป
ลงไหนเลยพี่
เดี๋ยว เราโดดกันก่อนแล้วกันเนาะไปพี่โดดแล้วไม่ต้อง mark จุดไปเดี๋ยวค่อยมาเจอกันน้อง ทัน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 
เฮ้ยเราอย่าลงแยกกันดีกว่าพี่แบบอยู่ใกล้ๆกัน
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยตรงผมมีคนหนึ่งคน
ตรงพี่เหมือนกันมีคนอยู่คนนึง โอ้โห คิดว่าพี่จะไปถึงตรงนู้นวะ
ไม่รู้พี่
โอ้โห
แต่ก็น่าจะต้องวิ่งไปอะดูทรงละ
ไอ้กลุ่มบ้านหมู่บ้านใหญ่ๆอะนะ
น่าจะประมาณนั้น
โอเคได้
เฮ้ยได้ AK แหมเจอ AK
เฮ้ยระวังนะน้องพอสตรงนั้นมีคนพี่เห็นแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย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 
เฮ้ยได้ยินเสียงคนตึมอะ
ได้ยินเสียง
ประมาณประมาณประมาณสองคนอะ
ไอ้เชี่ยพี่เห็นคนแล้วเมื่อกี้ ชิบหายละ เห็นคนกูเจอคนกูเจอคนเดี๋ยวรีบเก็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 บ
เดี๋ยวมาเจอชีวิตมัมพอดเอ้ยชีวิตพอดคุง
ชีวิตพอดคุงแม่งสู้ชีวิตจัดๆไปแล้วเว้ยจังหวะนี้ ได้ปืนแล้ววิ่งก่อน
ไหนอยู่ไหนวะโอ้โหเมื่อกี้ยังได้ยินเสียงเท้าอยู่แถวนี้เลยอ่ะหนีแล้วเหรอ
กูนี่หนีก่อนแล้วแม่ง
อ๋อ
อยากบวกกันเหลือเกินนะพวกมึงอะ ไปดีกว่าตรงนี้มีคน แมป
ผมได้เกาะสองผมแบบผมห้าวเลยอ่ะ
มีความรู้สึกว่าแมปมันเล็กลงหรือเปล่าอัปเดตรอบนี้
ไม่ใช่อันนี้มันคนละด่านละมั้งคนละแมป เฮ้ยพี่มัมเจอคน พี่ยิงเหรอเมื่อกี้
เออดิ
สวย
ไป มันช็อต โอ้โหไอ้เหี้ยยิงคนไม่มีปืนนี่กูเก่งจริงๆเลยฮอตไปตรงนี้มีคนตรงนี้มีคนรีบไปเลยเดี๋ยวมันมาช่วยเพื่อนมัน ไปรีบไปเลย
โอเคพี่
กระสุนพี่ก็หมด
เฮ้ยแต่ผม ประเด็นอะผมอยากยิงอะ
เฮ้ยอย่าไปอยากยิงก่อนค่อยไปอยากยิงท้ายเกมนู่น
เฮ้ยเราต้องมีช็อตเดือดๆบ้างพี่
โอ้โหช็อตเดือดๆไม่ใช่เวลาเลย ไปวิ่ง
ไม่เป็นไรเราของพร้อมก็ได้
เราของพร้อมเราค่อยไปบวกละกันตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานั้น
ไม่เห็นอะไรอะ
ระเบิด
นี่พี่มาฟาร์มตรงนี้ดีกว่าผม mark แล้ว
เดี๋ยว อัดทั้งที่ป่วยอะกู
การ์ดจอพี่อะไรนะผมลืม
2060
เท่าไหร่อ่ะพี่
ตอนที่ซื้อมารู้สึกจะอยู่ 16,000 มั้ง 16,000 หรือ 20,000 เนี่ยจำไม่ได้
อืม ไม่เป็นไรเดี๋ยวปีหน้าค่อยซื้อ
เฮ้ย
หรือเก็บซื้อไอ้นี่2080ทีเดียว
จะ โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย พี่กำลังไปช่วยพี่
โอ้โหเฮียกดผิด
ล้มหนึ่งพี่
รู้แล้วมันยังมีอีกตัวมันมีอีกตัวมันมีอีกตัว
เห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ย
อยู่
เฮ้ยมันคนละทางนี่หว่าพี่เพื่อนมันมาชุบแล้ว
เดี๋ยวอยู่ไหน
มายิงมายิงหน่อยพี่ตรงนี้ตรงนี้เลยตรงผมเลย
เออ
มันกำลังชุบมันกำลังชุบเลย
ไหน
ยิงยิงยิง
อุ้ยล่วงคู่ ไปตัดไปเกมต่อไปเลย
อ่า อ่ามาแล้ว <chuckles> ตัดตัดตัดครับเกมนี้ไม่เกี่ยวครับตัดครับ
นี่เราก็ตัดเข้ามาอยู่ในเกมที่2กันเลยนะฮะหลังจากเมื่อกี้ตายอย่างโง่ฮะ ลนครับลน
เฮ้ย
หลังจากเมื่อกี้ตายโง่เกินไปก็เลยต้องมีเกม2นะน้องพอดรอบนี้เอาแชมป์ไม่ได้
แก้มือ
เอาแชมป์ไม่ได้
แก้มือแก้มือ
ฝีมือพวกเราจะแชมป์หรือเปล่าถ้าแชมป์ก็โคตรฟุกอะเอาจริง
ได้ได้พี่ อ่าอันนี้เรามีแผนแล้วนะพี่เรามีแผนแล้วเราต้องฟาร์มก่อนแล้วแบบรอ
ฟาร์มก่อนแล้วค่อยบวก ไอ้เหี้ยเมื่อกี้บวกอย่างเดียวเลยไม่ฟาร์ม
แล้วเราแล้วเราก็ซุ่มจนเหลือคนน้อยๆแล้วเราค่อยบุกพี่
เมื่อกี้พี่ไม่มียาด้วยแหละ
ผมมีนิดเดียวเอง
เดี๋ยว
อืม มาแล้ว
มาแล้วโอ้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  แม่งเปิดตัวอย่างเท่ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอบนี้
เรามีจะตกจะตก
คือวีจะตกบินไหนดีวะเฮ้ยเฮ้ยต้องหาที่โดด
นี่ นี่นี่ลงนี่เลยเมืองใหญ่พี่เมืองใหญ่
ลงเมืองใหญ่ก็คนไม่เยอะวะไปนู้นไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นบินไปไกลๆเลย
เมืองเล็กๆแล้วกัน
เออไปไม่ต้องเมืองใหญ่เดี๋ยวตายกันอีก
แต่คนจริงเขาไม่ตายกันหรอกพี่
พี่ แม่ง skill ปากเก่งอีกแล้ว
อุ้ยผมไม่ได้เก่งแค่ปลาครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู
ฝีมือใคร ฝีมือไม่ว่า skill ปากไว้ก่อนนี่แหละ concept ของทีมเรา Chicken Party
เดี๋ยวเจอผมเดี๋ยวแบบผมให้แบบ ประมาณ96ลุมผมเลยอะ96คนอะ
โอ้โห
บอกไปก่อน
คือแบบโหดโหดมากจนแบบ คือไม่ต้องพึ่งใครอ่ะใช่ปะ
ใช่พี่
โหดโหดเกิน
โปร100อะผมเก็บหมดแมปเลย
โอ้โห <laughs> โปรลอย
โปรเช่าด้วยโปรเช่า
โปรเช่าด้วยอย่าหืออย่าหืออย่าอือกับโปร100
เนี่ย ฟังก์ชันหลายฟังก์ชันนะบอกไว้ก่อน
เกิน เดี๋ยวแม่งคลิปก็โดนหรอก
อันนี้ไม่เคยเล่นอันนี้ไม่เคยเล่นนะพูดไว้เฉยๆ
เฮ้ย ชิบหายแล้ว
เก็บอะไรมามั่วซั่วเลยวะเนี่ย
เฮ้ยคนมีคนเมื่อกี้มีคน หาปืนมันไม่มีเฮ้ย
เฮ้ยผมก็มีตรงผมก็มี
เฮ้ยกระตุก
เก็บปืน
ชิบหายอะ เฮ้ย AK ดีกว่า เฮ้ย M4 ดีกว่าไอ้เหี้ยแม่งชีวิตสับสน
M4 ดีกว่าพี่
เออ M4 ดีกว่า ชีวิตสับสน
เฮ้ยคือยาเม็ด
เจอปืนพก พี่เจอทั้งยาเม็ดยาน้ำเจอทุกยาเลย หลังจากเมื่อกี้ไม่ได้เจออะไรเลย
คูณ4เอาวะพี่คูณ4
นะ ไม่เอา
คูณ 4คูณ4โอเคโอเค
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องใช้
ตัวตึงนะ
เฮ้ยได้หมวกว่ะ โอ้โห
เฮ้ยเจอไก่ ยิงได้ไหมเนี่ย
ได้สโคปแล้วอ่ะ ได้อะไรอีกวะ แล้วได้ยาใหญ่
เจอจักรยาน
จักรยาน ท้ายปืนก็ได้ ง่ายๆว่าพร้อมแต่งแล้วตอนนี้แต่งเต็ม
ของพร้อมก็พร้อมบวกอ่ะพี่
<laughs> ปืนกระบอกเดียวก็เหลือหรอเอาจริง
จริง
โอ้โหเกาะสอง
เจอ AK AK แล้วกัน
เจอปลายปืนละ แต่ไม่มีเก็บเสียงว่ะเฮ้ย โอ้โหยาเยอะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
อะไรพี่
เขาไปเก็บเกาะสองกับเกาะสองซ้ำอีกที เอายาใหญ่ไปสามอันเลยแล้วกัน ไอ้น้องพอดอยู่ไหน
อยู่นี่พี่
แม่งปืนนี่กูไม่วางแล้วบอกเลย
อยากได้สไนป์สักกระบอก
โอ้โห
ยิงยับยับอะบอกเลย
อยากบวกว่ะเฮ้ย <laughs> จะหายชีวิต
ผมบอกแล้วมันก็ต้องมีอารมณ์บวกกันบ้าง
เอ๊ะ
โหแล้วผมบอกอยู่นี่อยู่ไกลแล้วด้วย
อยู่ไกลเลย
เดี๋ยวผมลองขึ้นสะพานเผื่อมีรถ ผมมีคนไม่มีรถอ่ะ
มีคนไม่มีรถ เราไปเจอกันตรงนู้นนะน้องพอด
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวหารถก่อน
รอบนี้คือแบบยาพร้อมอ่ะ
พร้อมมากผมพร้อมมากตอนนี้
ยาเต็มถุงอ่ะพูดเลย
ยาเม็ดตัวพี่ยาเม็ด
ยาเม็ดก็มีหลายป๋องเลย
สิงแดง เฮ้ย เจอรถพี่
ฮะ เจอรถ แต่เองอยู่ห่างจากพี่พอสมควรเลยนะรออยู่งั้นแหละไม่ต้องมารับ
ใช่
เอ้ยมารับก็ได้
อ้าว
จะกลับไปปลอดภัยอ่ะไม่ต้องมารับเดี๋ยวพี่ว่ายน้ำไป
อ่ะ
อุ้ยไอ้เหี้ยกระโดดน้ำแม่งเลือดหายไปเกือบ หายไปเกินครึ่งหลอดอ่ะ
<laughs> ในโมบายไม่เป็นงี้นะพี่
เออ รีบว่ายน้ำกัน น้องพอดมารับพี่ที่ปากฝั่งเลยเห็นที่พี่กำลังว่ายน้ำไปปะมารับทางนั้นเลย
มาพี่เดี๋ยว เห็นพี่
ลงมาซุ่มก่อนก็ได้
เนี่ยผมก็คอยยิงพี่อ่ะพอยิงพี่ตายปุ๊บพี่อ่ะตายในน้ำเลย
<laughs> รอบนี้บอกเลยว่ามันแต่งปืนมาเต็มมาก
ของแต่งตึมอ่ะบอกเลย
ปืนกระบอกเดียว
นิ่งๆ
ที่เหลือยาเต็มกระเป๋า
เราควรรักษาตัวเองไงเรารักตัวเองก่อน
ใช่ปืนไม่เอาแล้วสองกระบอกแม่งรอบที่แล้วหลาบแล้ว
เออ เนี่ยก็กระบอกเดียวว่าทั้งชาร์จทั้งไกลเลย
อืม ดีเมื่อกี้ไม่โดดแล้วลงไปตายในน้ำนะ
โอ้
<laughs> ถ้าโดดแล้วลงไป
แบบพลิกเลยอะ บอกเลย
ทุเรศทุลังมากเลยถ้าโดดแล้วลงไปตายในน้ำเนี่ย
เขิน
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ขึ้นมาละ ครับ
ไปพี่มัมขับเลย
ได้
เอ๊ะนั่งหลังได้ปะเดี๋ยวลองดูก่อน เฮ้ยนั่งได้
ไป เตรียมพร้อมเลยน้อง เข้าวงเดียว แห้งรถเราโคตรเสียงไม่ดังเลย แต่ก็ดีกว่าวิ่งวะ
ไม่เป็นไรพี่มีเข้าวงก็พอแล้ว
อืม โอ้โหบ้านหลังนี้สวยจัด
โหแบบธีมญี่ปุ่น
คือ ไม่ <coughs> ได้เล่นนาน
อันยองอาเซโยเฮ้ยนั่นเกาหลีนี่หว่า
ไม่ได้เล่นนานเลย รู้สึกสวยมากเลยนะ
จริงพี่
อืม
อาริกาโตโกไซมัส
โอ้ แล้วเราจะข้ามฝั่งกันยังไงวะเนี่ย เข้าวงกันยังไง
มันมีสะพานอยู่ตรงนี้พี่
ตรงไหน มีเหรอ
ลองกดแผนที่ตัว M นั่นน่ะมันจะมีสะพานตรงเนี้ยผม mark ให้ นี่
ไหนสะพานนี่เหรอ
ใช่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  เฮ้ยพี่ซ้ายมีคน
ใช่เหรอ ช่างแม่งอะ
เมื่อกี้วิ่งอยู่ผมเห็น เฮ้
เออ
ย
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
<chuckles>
โทษที
ไปพี่ผมมาแล้ว
วงมาแล้ววงมาแล้วไปไปไป เข้าวงเข้าวง โอ้
เฮ้ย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 
บายบาย
เฮ้ยเฮ้ย สะพานเป็นงี้ก็ไม่บอก อ้าวทำไมสะพานเป็นเงี้ย เฮ้ยมันมีคนยิงผมมันมีคนยิงผม
เออเออเออไปไปวิ่งวิ่งวิ่งแล้วหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน หลบหลบหลบ หลบหลบหลบวิ่งวิ่งวิ่งหลบไปได้ก่อน หลบหลบหลบวิ่งซิกแซกวิ่งซิกแซกเอาตัวรอด
เฮ้ย มันยิงผมไม่โดนเลยพี่มันยิงผมไม่โดนเลย
ไอ้เหี้ยขับรถตกน้ำอ่ะยังกับในหนังยังกับหนังไซไฟ เฮ้ยเฮ้ยเข้าบ้านไปหลบก่อนหาที่หลบก่อน
แป๊บนึงพี่ผมหลบตรงเนี้ย
ปั๊มยาก่อนปั๊มยา
มันยิงผม
เก็บไปเยอะบอกเลย โอ้โหจังหวะนี้ไปเดี๋ยววิ่งเข้าวงเลยวงอีกไกลไหมวะ ไป อีกไกลเลย
เฮ้ย
ไป ยังพอดวิ่งเลยวิ่งเลยเดี๋ยวเจอรถแล้วค่อยไปรถต่อ อันนี้เอาตัวรอดกันก่อนมียาพันเก็บมาเยอะไหม
เก็บเยอะพี่เยอะอยู่
เออเหมือนเนี้ย
แต่กลัวว่าจะไม่ทันเนี่ยตายวงนี้อนาถมากบอกเลย
ไม่เป็นไรยาพันเยอะบอกเลยคนแม่งก็ยิงกันไม่หยุดเลย
จริงพี่ ยิงอะไรกันไม่รู้เหมือนแค้นอะ
แค้นนี่มาจากชาติก่อนอะ โอ้แบบขับหนีสุดตัวเลยวิ่งลงน้ำเลย
เราทำอะไรให้อเจ้าไม่พอใจหรือ หรือยังไง
เฮ้ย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 
กี่เมตรวะ
อีกกี่เมตร
ผมว่าพอเข้าวงไปก็ วงก็ไอ้นี่พอดี
เฮ้ยอาจจะเจอรถก่อนก็ได้ เจอรถก็รีบเอารถ ไปกันก่อน เฮ้ยพี่เจอรถพี่เจอรถน้องพอดตามมาเลย
สวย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  พี่พันยาพันกันไหม
ฮะ
เดี๋ยวอันนี้ไม่ทัน
ไม่เป็นไรทันเชื่อพี่ เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวเผื่อเจอศัตรูเออเอาไว้ก่อนก็ยังดี
ไหนรถเพ
ด้านหน้าด้านหน้า
อ๋อ คันเดิมเลย
ใช่ รถในฝัน
ในฝันไม่คิดว่าจะมี
ในฝันไม่คิดว่าจะมีใช่ไหม
ไม่รู้ว่าตอนนี้ใครขับไม่รู้ผมขอขับแล้ว
ไปจบขึ้นรถละ
มาพี่เร็ว
ไปเลยไปเลยไม่ต้องสนใจใครยิง เข้าวงอย่างเดียวจังหวะนี้ เดี๋ยวไปหาที่แอบไปหาที่แอบ
โอเคพี่ เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย โอ้โห หลบไปดิจิตอลดิจิตอล
หลบดิจิตอล
เฮ้ยนี่นี่นี่พี่บาดีบาดี
เฮ้ยเฮ้ยจอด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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อ่ะรอดโอ้ยหล่นไอ้เหี้ยตายคู่
พี่เชื่อมาก <laughs>
สู้ชีวิต
เออโดนชีวิตสู้กลับซะแล้ว โอ้ย โอ้นึกว่าจะไม่มีคน
อ่ะปิดคลิปก่อนไหม
โธ่ อ่ะ
อ่ะท่านี้ก็ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูความเก่าพวกเรานะที่พวกเราก็ไม่ได้ตีสายโหดหรือสายอะไรแต่เป็นสายกาวนะครับผมก็ฝากให้กับช่องชีวิตของคุงและชีวิตพอดคุงด้วยนะฮะ และติดตามคลิปใหม่ๆของพวกเราได้เสมอครับผมครับ